ขายบนทางน้ำ
ในการศึกษาหาความรู้ตลอด1 เดือนที่นี่ พวกเณรทั้งหลาย จะต้องหาคำตอบกลับไปว่าบรรพชาคราวนี้เราได้อะไรกลับไปบ้าง
วันนี้วันเกิดหนู หนูอยากให้หลวงพี่ให้พรหนูค่ะ
วันนี้วันเกิดเขาอยากจะได้พรพระ
ไม่ต้องเป็นห่วงโยม เณรพวกเนี้ยท่องบาลีจนสามารถให้พรได้แล้ว
โอ้ บาลีอะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้เป่าด้วย
เณรทุกคน ต้องอยู่ในกฎระเบียบของสงฆ์ ซึ่งจะต้องถือศีล10 ข้ออย่างเคร่งครัด
ลุงครับลุงครับ ที่เนี่ยไม่มีเด็กวัดเหรอ
ผมเองอะเด็กวัด
ผมหิว
ใครหิวซองละ3 บาทเท่านั้น
ดีเหรอ
ดี เราไม่เหนื่อยเรากินไปเรื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เอาอะไรอะจ๊ะพี่
ถุง ไม่เอาดีกว่า
ถุงยางเปล่าพี่ แหมช่วยชาติคุมกำเนิดอายอะไรพี่ พี่จะเอาแบบเรียบหรือขรุขระจ๊ะ
ยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ เอางี้มาโยนหัวก้อยกัน ถ้าออกหัวพี่มาเป็นแฟนหนู ถ้าออกก้อยหนูจะยอมมาเป็นแฟนพี่
คืออยากได้ถุงใส่ของใบใหญ่ๆอ่ะจ๊ะ
แหมพี่จะเอาถุงไปปล้นใครเนี่ย
อุ้ย โจรปล้นใจ